สานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกลปะเตสัมปเต กา อัญชลีอา
สวยงามพี่น้องเอ้ยบุญผะเหวตี
ท วารั
บุญผะเหวตจ้า
งอาย ถา
อ้าวคนงามเข้ากล้องพอดี
สันเต ชาสันตา ปาราชา ชาชาติกา เท เส ตุธัมมัง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เลยค่ะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา โย โส ภะคะวะ ติปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสัง ภะคะวาสุจิระปะรินิพุโต ปิ ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ
เดี๋ยวได้บุญหลายแต่ลูก พี่น้อง
มา
หลานสาวมาเห็นโรงทานเลยก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว
ประนมนำกราบไหว้ถวายเทพไตร นมัสการองค์สมภาร พระยอดฟ้าตั้งต่อหน้า หารา อานันตา
ปวดขาติ
ทางนี้ออกมา ป้ายอยู่ทางใน เอาคือตั้ง
สวาทับไม่ ขาดหักลง เสถีนางสนม นาลีและลูกเต้า
พระเวทพี่น้อง
นี่คือเฝ้าแต่เศร้าถึงสายเฝ้าทอดคนตายอ่านหักนอนอยู่กลางภาษาห้องหลวงอันขานี้มีคน ท่วงถามขอผ่าสู่จงยาซาท่านใดสุราคนสนใจหักกินเหล้าสู่จงเล่าเขา
พี่น้องว่าบุญพระเวทพี่น้อง เลยค่ะ
ธรรมะ คังนามา โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ปิเต หิอาภิโอปันเต ภะคะวา สุจิรปะรินิพุโตปิ ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ
หมากสุกใสห้องห้องงามโชดโชดนิโคท่าไม่มานิโรธสุกลุงโลดหอมหวาน อุทุมทราไม่หมากเบื่อ คน ทั้งปวงเอินกล้วยตีบสุกบรีบกินหวานสุกเลี้ยงกุมารเจริญใหญ่บ่หน่อยพ่อประมาณ
กัน
ห่วงอย่างหนึ่งมีหน่วยขันน้อยใส่พลา อันเยอัมพามีห่วงอย่างหนึ่งปากกามีหน่วยสุขสุขเกยสุขราพีในที่ดงคำตาน บินพันแด่แผ่นกซุ่มแซงละหันฟ้าโตเก่งกานกอินทรีในดงธรณีดงนกกาอยู่ตามป่ามีนกเขานกเขา